เอ็มอยากติดแทททูไหมอ่ะเห็นมึงบ่นอ่ะ
ฮะ เอามาเลยเหรอ
สักลายอ่ะ
อ๋อเห็นบอกอยากสักลาย
เออข้างหลังได้เดี๋ยวกูช่วยล้าง
นี่ดูนี่ให้ดูแค่นี้ก่อน
นิดนึงนิดนึง
นี่
สวัสดีครับผมชื่อแม็กนะครับอยู่ช่อง Max Dechochai ผมอยู่กับพี่นัทอีกแล้ว แล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
อันนี้มันเพิ่งออกกล้องครั้งแรกมันก็ มึนๆหน่อย
เอ็มอยากติดแทททูไหมอ่ะเห็นมึงบ่นอ่ะ
ฮะ เอามาเลยเหรอ
สักลายอ่ะ
อ๋อเห็นบอกอยากสักลาย นี่
เต็มมาแล้ว เอากี่แผ่นเนี่ยอันนี้12แผ่น
เอา12แผ่นเลยเพื่อน
ผมมันเกินไปเพื่อนเอ้ยเกินไปเพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวจัดให้
แผ่นเดียวกันล้างเป็นเดือนแล้วเพื่อน
ชอบไหนชอบไหน
อ้ำชอบไหนนะ
ที่ชอบไหนชอบไหนที่
มันหลายทำเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวกูแกะให้เดี๋ยวแกะให้
เอ๊ะ
เดี๋ยวแกะให้ก่อน
ชอบไหนที่ มันมีหลายตัว ไม่ต้องเรื่องมาก
เรามาบ้านเขาเราก็ทำบ้านเขาเละนะ
อันนี้บ้านเพื่อนนะไอ้บ้านไอ้บอส ทำงานอยู่ด้วยกันสวนน้ำ
นี่
มีตัวไหนชอบมากพี่
ไม่เอาเดี๋ยวนี่เพื่อนนี่ มีลายเสือด้วย นี่ลายที่นายอยากได้เต็มเลย อนุมินาติก็มีนะ ไอ้ปัดกลับบ้านมาไอ้บอสมึงไปทำเหี้ยอะไรมา
เอา เต็มตัวเลยเหรอเนี่ย
โดนเมียด่าอีก
เฮ้ย
เดี๋ยวเราด่าแล้วตบโชว์เลยด่าแล้วตบโชว์เลย
เฮ้ย
พ่อบ้านใจกล้าอีกแล้ว
นี่แหละมีแค่นี้แหละเอาแม่งหมดเนี่ยแหละ
เอาจริง เอาหมดเลยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยหมดเลยเนี่ย
ทั้งตัว กูขอแค่ข้างหน้าอย่างเดียว
ฮะ
เดี๋ยวรอไปติดกัน นะ
ไปกันดิ
ไปเลย
รออะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างติดแทททูครั้งแรก เอาแบบทั้งตัวนะเนี่ยทั้งตัว ทั้งตัว
ไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุด
แปะดิ
เอาไปไหนทั้งตัว
ปะแบบนี้ไม่ได้วะแบบเอาแกะมาแล้วเอาเทปปะอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ติดทั้งตัวไปเลย
ได้มันมีเทปน้ำด้วย มา
มีเพื่อนกูเป็นไงบ้างดีไหมมีเพื่อนกู
ดีมากปล่อยดีดีมาก
แปะแม่งให้หมดเลยนะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะติดให้มันนะ
ติดแม่งให้หมดเลย12แผ่น เราซื้อมา50 บาท แผง
แดดแรงมากเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
พร้อมยัง
เฮ้ยแมว
พร้อมยัง เราพร้อมแล้วแต่คนโดนอ่ะพร้อมยัง
เขาคุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะเดี๋ยวเราแกะเลยนะ
เดี๋ยวรอให้เพื่อนคุยโทรศัพท์กันมั้ยเนี่ย เอาทั้งแผงแบบนี้นะ
นี่ทิ้งก่อน มันบอกเองมันอยากได้ลายสักเดี๋ยวเราจัดให้
จากได้
เกิน
วัยรุ่นอเมริกาเขาทำกันเนี่ยอย่างเงี้ย
อเมริกาเลยเหรอวะ
ไม่มีใครเหมือนด้วยแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือน
มีใครแล้วมีกูนี่แหละมี3 คนนี่แหละ
เอาข้างหลังไม่เอาข้างหน้านี่แหละ
ข้างหลังด้วย
เดี๋ยวล้างยาก
เออข้างหลังได้เดี๋ยวกูช่วยล้าง
อ้าว
เอาไหนก็เอา
ไม่มีถังน้ำมาติดเลยเหรอ
เอาให้สุดเอาไหนก็มาแล้วไปเอาให้สุดเอา
Okay.
พร้อมนะพร้อมนะ มีล็อกคอ
หลวงปู่เข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
เร็วเร็วเร็ว
ชุบน้ำ
เป็นไงบ้าง
หนาวอ่ะ
หนาวหนาว
ป่าให้แมวได้ป่าวะ
ไม่ได้เดี๋ยวมึงกูสาซื้อมาให้มึงอะ ตังก็ตัง
คือแบบว่า
ตังก็ตังเพื่อน
ซื้ออะไรแผ่นของแผ่นนี้ซื้อยกแพ็คโอ้โห
เอาไม่ดีอ่ะ
แจกเด็กไม่ดีกว่าวะเนี่ย
มาเอาอีกแผ่นหนึ่งมาเลยมะ
บอกเลย ช่างสักนี่ยังสู้รอยสักกูไม่ได้ยาวสักกี่รูปแบบอะดูดิ มีหมดอะ
เป็นไงบ้างคนแปะ
Very good
โอ้น้ำมันไหลลงกางเกงก็
เดี๋ยวมึงก็อาบน้ำ
เออ
ไม่ใช่ป่าสิหนีกลับบ้านไม่เอา หนีกลับบ้านไม่เอานะ กูกุ้มเลยนะ หาเรื่องเมียด่าไม่ใช่กู
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวบอกไม่กลัวเมียไง
ด่าแล้วตบโชว์เลย
เออ
ไม่
ไม่กลัวเมีย
กลัวหรอกไม่ได้กลัวหรอก
อย่าขยับเยอะ
เดี๋ยวบอกจะตบให้เมีย
ตบแล้วตบโชว์เลย
เฮ้ยแกะแล้วแกะแล้ว
เดี๋ยวผม
ยัง
ยังอ่ะ
ไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้
แล้ว
นี่ดูนี่ให้ดูแค่นี้ก่อน
นิดนึงนิดนึง
นี่
อย่างเฟี้ยววัยรุ่นอเมริกาจะลอกแล้วจะลอกแล้วโอ้ย นี่
เลือดว่า
สุดจัด
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งหันมาดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆบอกให้อยู่นิ่ง้ๆนี่บอสคาบที่มันไม่ออก
โอ ย สุด
เฮ้ยเป็นไงน่ะ
ลายสวย
ลายไม่เต็มลายไม่เต็ม
พอได้อยู่สวย
เอ้ยลายนี้สวยลายนี้สวยชอบชอบชอบ ไอ้ปัดเห็นบอกไอ้บอสไปทำอะไรมา เละนิดนึงไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเนี่ย
ไม่ตึงไม่โคตรตึงหลังเลย
เป็นไงบ้างความรู้สึก
มาต่อไปข้างหน้าครับ
ตึงมาก ตึงหลังอะ
หันหน้ามา
ตึงไม่พอแม่งหนาวด้วยร้อนด้วย
เอาหน้ามาดิ
หนาวด้วยเหรอ
เออ
เอาจริงดิ
เอา
มึงจะให้ มึงจะเอาไหม
แต่ละอย่าง
แต่
ไหนอยาก
ไหนๆก็มาแล้ว
ไอ้แม่งโคตรตึงหลังเลยว่ะ
มึงเอาข้างหลังเองกูไม่ได้บังคับมึงอ่ะ
มันปลายกูอะ
เดี๋ยวติดข้างหน้ากันนะครับ
ขนกูอะ
<laughs>
มันต้องโกนทิ้งเลยนะเว้ย
ไม่ต้องโกน
เพื่อนมันติดขนนะ
ไม่ต้องโกนเชื่อ โอ้ยติดหัวนมด้วย โอ้ยขน
ขนอย่างเยอะอะขนอย่างเยอะเลย
ไปแล้ว
อุ้ยติดไม่ได้ว่ะ
เป็นไรไม่เป็นไรติดไม่ได้
นี่เอาแม่งนี้เลย
ชุบน้ำชุบน้ำ ฮะ ดูหน้าดูหน้า
คนเป็นกังวลอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แม่ช่างสักนี่ โอ้โห
ยัง
ไม่ติดด้วย
นี่ติดดิระดับนี้แล้ว
เรามาถึงขั้นนี้แล้ววะเนาะ
เอามาติดไม่เสียดายตังค์กัน
ฮะ อะไร
ไม่เสียดายตังค์กันไปก็กินข้าวกันดีกว่า
จับให้จับให้เดี๋ยวมันไม่ติด
จับด้วย
มีให้จับด้วย
จับด้วยเดี๋ยวไม่ติด
เป็นไรเป็นไรทำอะไร
เอาขาด้วยนะตรงนี้นะ
ไหนบอกไม่เอาขาเพื่อน
กูไม่รู้จะติดตรงไหน
ติดแขนติดแขนนะเดี๋ยวช่วยติด
แขนเนี่ยมาเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวไอ้นี่ดูก่อน
ติดด้วย
มันติด
มันไม่ตัดเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย
โอ้มันเสียเวลา <laughs> มันเสียเวลา
แปะหมาเนี่ย แขนมาดิ ได้แน่นอน
เออมาเดี๋ยวช่วยแปะเดี๋ยวผมขอช่วยแปะเลย
ก็อันเนี้ยมันเป็นเงี้ย
ก็ดึงออกไปเลย ดึงออกไปเลย
เละเทะหมดเลย
เสียดาย เพื่อน
ไม่ต้องเสียดายกูซื้อมาแล้ว
กูนี่ติดขนกูล้างไม่ยากล้างยาก
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
นี่อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
บอกเลยเละ
กูไม่เคยหาอะไรเท่านี้มาก่อนเลย โอ้ย
แม่งกูเราตังนี่มาเนี่ย
ยังรอแล้วผมช่วยเพื่อนแปะกัน ก็ติดเสร็จแล้วครับเป็นไงบ้าง
นี่ ผลงานเราติดครั้งแรกแล้วก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
โคตรหล่อเลยผลงานใช่ไหม
นายแบบเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
ภูมิใจอะ
ภูมิใจไหมภูมิใจ
นี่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 
ภูมิใจกับงานไหม
นี่นี่
ใจมากออกเลย
มายันตูด
ภูมิใจกับงานไหมภูมิใจกับงานไหม สองคน ช่างฝีมือเลยนะ
ช่างฝีมือนะเนี่ย
อย่าไปหาทำที่ไหนนะบอกเลย ภาระ กูต้องมาล้างโอ้
เดี๋ยวช่วยอะไรช่วยเดี๋ยวช่วยล้าง
ล้างครึ่งวันเนี่ยหมดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ทิ้งไว้ที่หน้าไงเดี๋ยวกูมาช่วยล้างที่หน้า
โอ้
อาทิตย์หน้า
เรื่อย
ไม่ได้เหรอ
เป็นไงในแบบของเรา
สุดยอด
ไม่หลอดแต่ลายพราง ดีไม่ติดตรงหน้านะ
โอ้ยจะได้เอาไว้เถอะ
นี่มีตรงคอด้วยเนี่ยใช่ไหม ตรงคอนิดนึง
นี่นะครับเนี่ยแผ่นแรกที่เราแปะเนี่ยอะไรเนี่ยนะ
ข้างหลัง ใช่
เนี่ยอันนี้เนี่ย
อย่าหาทำ
ทำเถอะถ้าคุณชอบ
เฉียบเฉียบอย่าหาทำ
นี่ลายนี้ไม่ต้องลบของมันนะ
ลายนี้สวยสุดแล้วแหละที่แปะมาเนี่ย ไปละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะ
ใช่
มาแกล้งเพื่อนเฉยๆ
ถ้าอยากให้มี P2 กด Like
ถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ต้องมัน ล้างเอง โว้ย
ไม่ต้องล้างเพื่อน
ต้องมาล้างเอง
ไม่ต้องล้างเพื่อนไม่ต้องล้าง
จะล้างไหมอ่ะ ไว้เงี้ยเท่ดี
เท่เดียวดูสักลาย อเมริกาเลยเนี่ย
อเมริกา